สวัสดีครับน้องๆนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ มีน้องๆนะครับถามเข้ามาว่าพี่ครับ ตกปลาเวลาไหนดีนะครับ จริงๆคำตอบนี้เป็นคำตอบที่ค่อนข้างจะตอบยากนิดนึงนะครับ เอาเรียกว่าใครมีเวลาตอนไหนก็ออกหมายกันตอนนั้นนะครับ ทฤษฎีของนานาแต่ละท่านนะครับ ก็ไม่ตายตัวเลยนะครับ บางท่านก็บอกว่าตอนเช้า บางท่านก็อาจจะบอกว่าตอนเย็น บางท่านก็อาจจะบอกว่าตกได้ทั้งวันเลยนะครับ กลางวันแสกๆก็ตกได้นะครับ จริงๆแล้วก็ไม่มีทฤษฎีอะไรตายตัวนะครับ แต่ว่าถ้าจะให้แนะนำนะครับสำหรับน้องๆนะครับนานานักตกปลามือใหม่นะครับ ผมก็จะให้ข้อมูลไว้เป็นข้อๆประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมจะแยกการตกปลาเป็น 2 แบบก่อนนะครับ แบบแรกก็คือการตีเหยื่อปลอมแบบผิวน้ำนะครับ แล้วก็การตีเหยื่อปลอมแบบ ใต้น้ำนะครับ การตีเหยื่อปลอมแบบผิวน้ำเนี่ยนะครับ ก็เรียกว่าน่าจะเหมาะกับช่วงเวลาที่ปลาเขาเนี่ยออกล่าเหยื่อนะครับ โดยทั่วไปแล้วนะครับเขาก็มักจะออกล่าเหยื่อกันเวลาที่มันไม่ร้อนมากนะครับ ช่วงเวลาที่มันไม่ร้อนมากเลยนะครับ ก็จะเป็นอย่างเช่นช่วงเช้า นะครับนานาหลายท่านก็จะออกตกปลากันช่วงเช้าเช้ามืดเลยนะครับ6 โมงเช้า7 โมงอะไรแบบนี้นะครับ หรือว่าเป็นในช่วงเย็นเลยนะครับ4 โมง5 โมง6 โมงเนี่ยนะครับ ในช่วงเวลาเย็นๆเนี่ยแสงเริ่มไม่มีแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะใช้วิธีตีผิวน้ำกันนะครับ เพื่อชั่นแรงๆมีเสียงดังเนี่ยนะครับ เรียกความสนใจจากปลาพวกนี้นะครับให้มากัดเหยื่อนะครับ ส่วนแบบที่2เนี่ยนะครับ การตีปลอมแบบใต้น้ำเนี่ยนะครับ เหยื่อที่ใช้ใต้น้ำส่วนใหญ่นะครับ ก็จะเป็น ประเภท Texas rig เนี่ยนะครับเหยื่อยางใต้น้ำนะครับ หรือว่ากระดี่อะไรแบบนี้นะครับ ช่วงเวลาที่อากาศร้อนนะครับ แดดแรงนะครับ ส่วนใหญ่ ปลาเนี่ยนะครับก็จะลงไปอยู่ข้างล่างนะครับ เพราะว่าอุณหภูมิด้านบนเนี่ยก็จะร้อนนะครับ ช่วงเวลาที่เหมาะกับงานใต้น้ำนะครับ ถ้าจะให้แนะนำนะครับ ก็น่าจะเหมาะกับช่วงกลางวันช่วงเที่ยงนะครับ ช่วงบ่ายนะครับที่ร้อนๆนะครับ ปลาส่วนใหญ่เนี่ยนะครับก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ จะไม่ค่อยขึ้นมาบนผิวน้ำเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าช่วงกลางวันเนี่ยบางคนบอกว่าตีผิวน้ำได้ไหม จริงๆก็ตีได้นะครับ โดยเฉพาะ บางหมายที่มันไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ บางหมายที่เป็น ใต้ร่มไม้ หรือว่าบางหมายที่มีพื้นที่จำกัดอะไรแบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะตีผิวน้ำได้เช่นกันนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ต้องบอกก่อนว่าไม่มีทฤษฎีอะไรตายตัวนะครับ ถ้านานะท่านไหนนะครับ มีทฤษฎีเรื่องเกี่ยวกับเวลาออกหมายนะครับ นอกเหนือจากนี้นะครับ ก็ สามารถมาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดนะครับ คลิปดีๆเกี่ยวกับอุปกรณ์ตกปลาเกี่ยวกับการตกปลาดีๆแบบนี้นะครับ เราก็จะนำมาฝากท่านผู้ชมกันเรื่อยๆเลยนะครับ